หนี้บางส่วนมันไม่ใช่หนี้ที่มันเกิดจากพ่อแม่เราไม่รู้จักพอเพียง หรือพ่อแม่เราโง่ไป invest ในสิ่งที่มันแย่ มันเกิดจากโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจทั้งหมดที่มันทำให้ทุกคนตกอยู่ในสภาวะที่เป็นหนี้มาก ทุกคนติดจั่นอยู่กับชุดวิธีคิดที่วันๆจะต้องหารายได้ให้เพียงพอเพื่อใช้หนี้ สิ่งที่มันจะเป็นปัญหาก็คือว่าต้นทุนมันจะน้อยแล้วมันก็จะเหนื่อยมาก โดยเฉพาะบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่รัฐแค่เอาภาษีเราไป manage เนี่ยมันทำได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงพอแล้ว บ้านเราณตอนนี้เรื่องของความเหลื่อมล้ำความยากจนเรื่องของหนี้เป็นปัญหาหนักมาก ผลกระทบของโควิดทำให้หนี้ครัวเรือนเพิ่มสูงขึ้นอย่างมหาศาล มันเริ่มเข้าไปแตะที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปลายๆถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ อันนี้ชี้ให้เห็นถึงนัยยะที่มันสำคัญมากก็คือว่ารัฐเนี่ยใช้จ่ายค่อนข้างน้อย รัฐยอมเป็นหนี้น้อย ในขณะที่ประชาชนเนี่ยต้องขวนขวายไปหาเงิน เพื่อใช้ในการกู้บ้านบ้างเพื่อใช้ในการบริโภคบ้างหนี้สำหรับการใช้จ่ายประจำวัน ส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่มาจากบัตรเครดิต ซึ่งเริ่มสูงมากขึ้นไปเรื่อยๆ รายได้โตน้อย ค่าใช้จ่ายเพิ่มสูงขึ้น คุณก็ต้องเอาเงินในอนาคตมาใช้มากขึ้น เมื่อรายจ่ายคุณขยับมากขึ้นไปเรื่อยๆ เกิดอะไรขึ้นนะ พื้นที่สำหรับการบริโภค พื้นที่สำหรับการลงทุนในอนาคต พื้นที่ที่จะมีการจ้างงานคนมากขึ้นต่อไปในเศรษฐกิจเนี่ย มันจะมีพื้นที่น้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะเงินในกระเป๋าพวกเราเนี่ยมีจำกัด ได้มาหนึ่งร้อยบาท เก้าสิบบาทถูกใช้หนี้ จากสภาวะโควิด คือแน่นอนคนก็รอความช่วยเหลือ เพราะว่าปัจจัยมันอาจจะมากไปกว่าความสามารถของเขาที่จะรองรับได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อะไรก็ได้ แต่ทีนี้มันก็ต้องไปดูคุณภาพของรัฐ ตรงนี้รัฐทำได้มากน้อยแค่ไหน คุณไปกู้มา หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน งบประมาณที่มีอยู่แล้ว สามจุดสอง ล้านล้าน บวกที่ไปกู้มาอีก หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน รวมกันเป็นทั้งเท่าไหร่อะแต่เรารู้สึกว่าเราได้อะไรไหม เงินที่คุณมีเนี่ย ทั้งเม็ดเงินที่หายไปจากทางเศรษฐกิจกับงบประมาณที่คุณได้เนี่ยแล้วเอามาใช้เนี่ยถามว่ามันมากกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่ทำไมเราไม่รู้สึกว่าเราได้อะไรเลยวะผมคิดว่าไอ้เนี่ยเห็นชัดเจนว่ามันคือปัญหาพอเงินตรงนี้หมดปั๊บมันก็จะแสดงให้เห็นถึงความทรุดของศักยภาพในการบริโภคในเศรษฐกิจโดยทันทีตอนเกิดโควิดปั๊บเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าประเทศอย่างยุโรปอเมริกาหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นเกาหลีใต้อะไรต่างๆเนี่ยเขาใช้ประสบการณ์ของเขาที่เขาเจอวิกฤตเศรษฐกิจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องเก็บไว้ให้ได้คืออุปสงค์คนในตลาดเนี่ยคุณจะต้องเก็บมันไว้อย่าให้คนตกงานเยอะเด็ดขาดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยมีอยู่สองขาด้วยกันก็คือหนึ่งการให้การสนับสนุนธุรกิจสนับสนุนยังไงญี่ปุ่นเนี่ยก็คือหนี้เก่าลดดอกเบี้ยหนี้ใหม่ดอกเบี้ยศูนย์เงื่อนไขคืออะไรสำหรับ เอส เอ็ม อี เหล่านี้ห้ามเอาคนออกมันก็จะมีตามมาด้วยนโยบายถ้าคุณจะเอาเงินตัวนั้นไปคุณต้องจ้างคนแปลว่าแม้จะล็อกดาวน์แม้จะอยู่ที่บ้านคนเหล่านี้มีเงินหมุนเวียนเพื่อที่จะ บริโภคอยู่ทำให้การบริโภคในประเทศมันไม่หยุดชะงักแม้เศรษฐกิจข้างนอกเนี่ยมันจะเกิดการหดตัวก็ตาม เรื่องที่สองเรื่องของการชดเชยโดยการล็อกดาวน์อย่างเงี้ยที่อื่นเขาล็อกดาวน์กันเขาชดเชยกันนู่นน่ะ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้บ้านเราเอาไปเศษเงิน สามพัน บาท สี่พัน บาท ห้าพัน บาท ถ้าผมทำงานเงินเดือน สองถึงสามหมื่น บาท แล้วผมต้อง shutdown แล้วผมถูก lay off ด้วย แล้วคุณช่วยผม สามถึงสี่พัน บาทนี่มันไม่โอเคนะครับไอเดียคือไม่ให้เกิดการตกงาน ไม่ให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ตาย เพราะนี่คือหัวใจเลือดสำคัญที่มันขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขององค์ประกอบเศรษฐกิจคุณคือพวกนี้ทั้งนั้นนะครับ และสุดท้ายก็คือควบคุมโควิด บ้านเราเนี่ยสองอย่างแรกแทบไม่ได้ทำแม้เขาจะอ้างว่าเขามีเม็ดเงิน ถามว่าเงินกู้ที่ปล่อยให้แบงก์ชาติ แบงก์ชาติไปปล่อยให้ธนาคารพาณิชย์เพื่อที่จะปล่อยกู้ เอส เอ็ม อี ให้มีสภาพคล่องเนี่ยก็ได้ระดับหนึ่ง แต่ถามว่ามันมีเงื่อนไขแบบเขาไหมว่าถ้าคุณรับเงินตัวนี้ไป คุณต้องช่วยจ้างงานเอาไว้ไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทอาจจะต้อง lay off คน สามารถไปหยิบเงินกู้ราคาถูกเพื่อมาหล่อเลี้ยงตัวเองให้อยู่ต่อไปได้ แต่การจ้างงานไม่เกิดนะครับ ไม่ได้รักษาและก็ไม่ได้เกิดใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่มหาศาล แล้วดูเหมือนว่ารัฐเนี่ยจะไม่ได้รับบทเรียนจากการกระทำครั้งแรกซึ่งค่อนข้างที่จะไม่มีประสิทธิภาพ แทนที่จะมาปรับรับมือกับการระบาดในรอบสองให้ดีเนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ช้าเหมือนเดิม passive ตั้งรับเป็นหลัก รัฐเนี่ยมุ่งเป้าไปเลยเรื่องของการเคลียร์ปัญหาเรื่องหนี้ของ เอส เอ็ม อี แก้ปัญหาประเด็นเรื่องของจ้างงาน ผู้ได้รับผลกระทบจากการทำไอ้สิ่งที่เราเรียกว่า partial lockdown ใน ห้า จังหวัดเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจไหนได้รับผลกระทบคุณรู้อยู่แล้วเนี่ยมุ่งไปช่วยเขาให้เงินมัน circulate หมุนไปทำยังไงให้ทุกคนสามารถเอาชีวิตรอดไปได้ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นหนี้เป็นสินจนมีความรู้สึกว่ามันไม่มีทางออกแล้วเนี่ยอันนี้มัน desperate ถ้าจำเป็นต้องกู้กู้ได้ไหมไม่ยากเลยเสียงคุณก็เยอะอยู่แล้ว คุณก็ปรับเพดานหนี้สาธารณะให้กระโดดไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้ แต่เงินที่คุณเอามาเนี่ยเอามาให้ตรงเป้ายิงให้ตรงจุด และเอามาใช้แก้ปัญหาที่มันจะต้องทำสักที ผมคิดว่าเราถึงจะสามารถฟื้นตัวเองจากสภาวะโควิด และมันไม่ใช่แค่การทำให้ทุกอย่างฟื้นตามกระแส แต่เรามีปัญหาที่ค้างเติ่งอยู่ สองสาม เรื่องใหญ่เนี่ยต้องคิดแก้มันไปพร้อมๆกันก็คือ หนึ่ง การโตต่ำกว่าศักยภาพกับดักรายได้ปานกลางและความยากจนหรือว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะฮะคุณจะต้องคิดว่าจะยิงนโยบายแบบไหน ซึ่งมันจะสามารถช่วยให้ทั้ง สาม เรื่องเนี่ยมันค่อยๆปรับไปในสภาวะที่มันเป็นบวกหรือดีขึ้น ไม่งั้นคอยมาจับ micro manage กันทีละเรื่องแบบนี้เนี่ยถึงเวลาคนอื่นเขาโอเคเราก็จะยังแย่อยู่ ปีนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่ถ้าเห็นชัดเจนว่าเราต้องการความช่วยเหลือ เอ บี ซี จากรัฐ และรัฐไม่สามารถให้ได้เนี่ย มันก็คงเป็นปีที่เราควรที่จะต้องตะโกนเรียกร้องไปดังๆ ให้รัฐซึ่งเอาเม็ดเงินภาษีเราไปเนี่ยไม่เห็นเราเป็นภาระ แต่เห็นตัวเองเป็นภาระที่ไม่สามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือประชาชนได้อย่างที่ควรจะเป็น ส่งเสียงดังๆ ให้เขารู้ว่าเจ้าของเงินไม่โอเคแล้วนะ